ครับ วันนี้ก็จะมานะครับ คลิปจะมาเล่นเกมนะครับ เล่นเกม รถแข่งนะครับ โอเค จะเป็นยังไงนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับผม ไป ครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับผม โอเคเราไปรับของก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มต่อกันเลย โอเค จะเริ่มต่อไปนะครับ โอเค ด่านท้องฟ้านะครับ นี่ดูลักษณะของด่านนะครับ สวยงามมากเลยครับ มีแต่รถคันแรงๆเลยครับผม ไปเลย รีบโชว์รีบโชว์นี่รีบโชว์รีบโชว์นี่นี่นี่ไป ชนไปนี่ ชนไปหมุนนี่หมุนครับผมหมุนหมุนหมุน หมุนแล้วผมหมุนแล้วผม โอเคหมุน โอเคผมโอเคครับผมดิฟโชดิฟโชดิฟโชนะครับผมดิฟโชครับ เปิดเดตัสเข้าไปนะครับ เรื่องนี้เก่งอ่ะ ดิฟก่อนดิฟก่อนดิฟโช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 นี่ดิฟโชนี่เราต้องชนะครับผมนี่ตายไปซะนี่ แล้วผมก็แรงนะครับผมโอเคครับไปเลยไปต่อไปต่อไปต่อ นะครับ โอเคก็จะถึงเส้นชัยนะครับผม โอเคชนะนะครับผม ดูผลการแข่งขันนะครับผม ผมมาแข่ง 47.705 วินะครับผม โอเคก็นี่เลยครับผม โอเคด่านต่อไปนะครับผมปารีสแห่งตะวันออกนะครับผม เซี่ยงไฮ้ ผมจะเล่นแค่2รอบนะครับผม โอเคครับผมดูลักษณะของด่านนะครับผม สวยมากเลยครับผมเมืองใหญ่มากนะครับ โอเคโอเคครับผม นี่ไปเลยนี่ไปเลยไปเลยนะครับไปเลยไปเลย เลยครับผม นี่ชนนี่ชนนี่นี่อุ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลยไม่โดนโอ้ยไม่โดนไม่โดนโดนนะครับทุกคนไม่โดนเลยครับผม ไม่โดนนะ <laughs> ไม่โดนนะขอโทษนะครับผม โอเคครับผมจะขึ้นอันนี้ นี่ นี่ดิฟดิฟดิฟนี่ดิฟดิฟดิฟอี โอเคโอเคเราจะถึงเส้นชัยแล้วครับผมโอเคครับผมเอาเข้าสู่เส้นชัยแล้วครับผมเย่ชนะครับผม นะครับผม โอเคนะครับ ผมเข้าเส้นชัย 43 นาที 86 วินะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วจะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ